1 2 3 action สวัสดีครับ ผมนาย PowRy G Tiger เงี้ยวสู่เกม Genshin Impact โอ้ยเกือบลืม <laughs> เกือบลืมว่ามันมีกิจกรรมนี้ เอ้ยเลยต้องเข้าเกมมาทำก่อน โอ้โหแม่งตี 5โอ้ยมัวแต่ลงไอ้อะไรนะ ไอ้อะไรอะซิมูแมลงอยู่นะครับ ของไอ้ Star Rail แม่งปวดหัวหัวร้อน ยังไม่ผ่านโลก5เลย มากลับมาที่เกนชินก่อนดีกว่านะฮะ ตอนนี้ Star Rail ก็อัพ patch ไอ้น้องปูเสฉวนเข้ามาแล้วนะ ตอนนี้เกนชินก็น่าจะเข้าสู่ใกล้ patch 4.1 แล้วนะครับ มา กิจกรรมการวิจัยแสงและเงาเสน่ห์แห่ง Fontaine แล้วก็มีกิจกรรมนะครับ ลงเห็ดฟ้าเห็ดเหลืองคูณ 2 อย่าลืมมาทำรายวันด้วยเด้อ โอเค มาเดี๋ยวดูซิเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวกัน ที่ชานเมืองฟอนไทน์นั้นดูเหมือนว่าจะมีคนที่ชื่อว่าบีซัน กำลังเจอปัญหาอะไรบางอย่างอยู่ โอเค บีซัน ถ่ายรูปแง่ๆโอ้ โอ้ย quest ม่วงด้วย แวะทำ quest ม่วงด้วยแล้วกัน อีก1 ชั่วโมง6 โมงเช้า <laughs> น่าจะกินเวลาไม่นานมั้งใช้คำว่ามั้งไม่รู้
飛ぶで。
แต่มันเป็นกิจกรรมถ่ายรูปไงมันคงไม่ได้ใช้เวลานานหรอกไม่น่าเกินชั่วโมง Primogem ก็น่าจะ420เหมือนเดิมนะเนาะ มา quest ม่วงอะไรเนี่ย เดี๋ยวดูสิ สวัสดีเจ้าหมา
捕まえた。痛がっちゃいない。
火の用心。
แม่ชอบตรงเลย quest ม่วงตีมอน จบไวดี
え？
<laughs> ไม่ค่อยชอบ quest ม่วงแบบที่มันไปคุยกับ NPC เนี่ยมันทำนาน บีซอม บีซัน เนี่ย เอาไม่ใช่นี่มันนักตกปลา เอ๊ะมีคนกำลังอยู่ข้างหน้าทำอะไรอยู่ด้วยข้างๆยังเป็นกล้องถ่ายรูปด้วยแหละ ดูแล้วไม่เหมือนกำลังตกปลาอยู่เลยฉันว่าเราไปดูกันเถอะ บีซอมนายจะต้องมั่นใจในตัวเองหน่อยสิเชื่อมั่นในตัวเองซะอุปกรณ์ทุกอย่างเตรียมมาเรียบร้อยแล้ว ขอแค่นายลงไปในน้ำเพื่อพิสูจน์ความน่าเชื่อถือของอุปกรณ์พวกนี้ทุกอย่างก็ราบรื่นอ๋อ กล้องกันน้ำเหรอ อ๋อสวัสดีครับคุณทำอะไรอยู่เหรอ แวกเดี๋ยวนายโผล่มาจากไหนเนี่ยทำไมไม่ส่งไม่เสียงกันเลยจะตกใจเกือบตกน้ำเนี่ยนี่ถ้าเกิดเมื่อกี้ฉันทรงตัวไม่อยู่แล้วก็เทคโนโลยีการถ่ายภาพของฟอนท้ายได้จบเพแน่ๆงั้นก็ขอโทษแล้วกันครับ นี่ว่าแต่คุณว่ายน้ำไม่เป็นหรอคะใช่คุณก็ดูเหมือนเป็นชาวฟอนไทนะทำไมว่ายน้ำไม่เป็นนะฮะ ใครบอกว่าชาวฟอนไทยทุกคนต้องว่ายน้ำเป็นกันเหรอ <laughs> ไม่ใช่แค่ชาวเมืองหินนะที่คนทำกับข้าวเป็นและชาวเมืองลมก็ไม่ได้แต่งกวีเป็นทุกคนใช่ไหมล่ะ ฉันไม่คุยกับนายดีกว่ากูจะยืมอุปกรณ์ดำน้ำชุดนี้มันไม่ง่ายเลยยังไงวันนี้ฉันต้องลงไปถ่ายรูปใต้น้ำสักรอบ อ๋อโอเคอย่างนี้นี่เอง แล้วไอ้กล้องถ่ายรูปอันนี้มันมีอะไรพิเศษเหรอครับ ความพิเศษของมันน่ะเหรอกล้องถ่ายรูปอันนี้ฉันบีซัม คาเทียเป็นคนดัดแปลงมันด้วยตัวเองและนั่นคือความพิเศษของมันยังไงล่ะ วิธีการดัดแปลงของฉันมันทั้งละเอียดและแยบยลมากเลยนะวัสดุที่ใช้เป็นของที่ดีที่สุดด้วยเลนส์ของมันก็ดีกว่ากล้องถ่ายรูปตัวอื่นหลายเท่าต่อให้ไปถ่ายในใต้น้ำคุณภาพของมันก็ไม่ลดลงเลยฉันรับประกัน ว่าแต่พวก คนในสมาคมอ่ะมันไม่สนใจเทคโนโลยีใหม่ๆของฉันเลยสักนิดแต่ดิแถมบอกว่าการถ่ายรูปมันขึ้นอยู่กับฝีมือช่างภาพเป็นหลักอุปกรณ์มันไม่สำคัญหรอก <laughs> เพราะงั้นนะจะถ่ายวิวสวยๆไปปิดปากคนที่ไม่รู้ความสำคัญของอุปกรณ์นี่ซะ โอ้บีซันนายมั่นใจตัวเองหน่อยนะมั่นใจในตัวเองหน่อยอุณหภูมิของน้ำมันกำลังเหมาะสมแล้วก็ในน้ำมันไม่มีปลากินคนหรอก มันไม่มีปลากินคนแต่ว่าสัตว์น้ำโคตรดุเลยแน่โดยเฉพาะไอ้เพี้ยทะเล ฉันโอ้ยให้ตายสิวะชุดประดาน้ำพวกนี้มันปลอดภัยจริงเหรอเนี่ยไม่แน่ว่ามันอาจจะระเบิดตุ้มตามตอนฉันอยู่ในน้ำก็ได้ แล้วฉันก็ถูกคลื่นน้ำพัดไปจนไม่มีใครหาจะเจอโอ้ไม่นะแม่ลูกกลัวทะเลกำเริบผมเข้าใจครับผมเข้าใจ งานให้ผมช่วยถ่ายรูปใต้น้ำให้คุณไหมล่ะ ฮะจริงเหรอนายช่วยฉันจริงเหรอโอ้แม่เจ้าพ่อหนุ่มหน้าตาดีผู้อกอ้อมอารีนายคือผู้ช่วยชีวิตของฉันเลยนะถ้าเกิดเป็นแบบนั้นนะ แต่ว่าคุณต้องจ่ายค่าตอบแทนให้ผมหน่อยนะครับ ฉันไม่ขอให้นายทำงานฟรีอยู่แล้วนายอยากได้ค่าตอบแทนอย่างสมน้ำสมเนื้อจะไว้ใจฉันสิ อ๋อจริงสิฉันทำสัญลักษณ์ทิวทัศน์ที่สวยงามใต้น้ำไว้ให้นายบนแผนที่ด้วยนะแล้วก็มีบางส่วนที่มาอยู่บนบกด้วยมันก็น่าแถวนี้แหละส่วนนี้อุปกรณ์ใหม่เอี่ยมอ่องต้องหาสถานที่ทดสอบเพื่อ 2-3 ที่นะเรียบร้อยแล้วฉันขอฝากอนาคตของเทคโนโลยีการถ่ายภาพแห่งเมืองฟอนท้ายและอุปกรณ์การถ่ายรูปของฉันไปกับนายด้วยละกันนะ ยังไงฉันจะรอนายอยู่ที่ฝั่งรออยู่ตรงนี้แหละ หัวจะปวด กล้องถ่ายรูปพิเศษของบีซัมนั้นสามารถถ่ายบันทึกภาพเป้าหมายได้ระหว่างการถ่ายภาพจะมีมุมที่ต้องการบันทึกแล้ว ไม่รู้เว้ย พยูนไม่อ่านโอเค โอเคต้องใส่ใช่ไหม เปลี่ยน ดึงว้าวก็เหมือนปกตินี่หว่าไหนดูสิมีกี่จุด แอะแค่นี้เองเหรอ1 2 3 4 5 6โอ้ easy 7 7 6 42โอเค420 Primogem เหมือนเดิมนะฮะ ที่แรกก่อนแล้วกัน ฟอนทิเมอร์แอบิรันเหรอ ไหนเว อยู่แถวนี้อ่ะ แล้วทำไมมันไม่มีภาพอ๋อเรายังไม่ได้ถ่ายปะโต ไหนดูสิ ก็แค่ไปถ่ายแชะแค่นี้นะ แล้วมันยากตรงไหนวะ ไงอ่ะ นี่เหรอ ยังไม่ได้ถ่ายภาพตรงที่ตามเงื่อนไข ก็มันให้มาตรงนี้แล้ว ไหนไง ไม่ได้เลยวะ แป๊บหนึ่ง ไม่บอกอะไรเลย อ๋อไม่ใช่นี่ไงบันทึกภาพสีพิเศษแตกต่างกัน3ชนิด ตัวอะไรวะ นี่เหรอ อ๋อนี่ไงนี่ไงใช่ไหม ไม่ใช่วะ อ๋อไอกระเบนเนี่ยนะ โอเค นี่ไงโอ้เยอะแยะเลย เฉพาะกระเบนที่อ๋อนี่ไงมันมีสัญลักษณ์อยู่อ๋อก็คือถ่ายไอตัวนี้นะ อันนี้1 2ตัว ไหนแวะ อ้าวก็เสร็จแล้วนี่หว่า 7.1 Hunter Ray สีพิเศษ แล้วไอ้ที่บอกว่า แตกต่างกัน3ชนิดนี่คืออะไรวะ ก็คือ นี่เหรอ มันมีหัว อ๋อนี่ไง ใช่ไหม ไม่ใช่วะ นี่ตัว แล้วกล้องถ่ายได้ใต้น้ำได้จริงด้วยนะฮะ หมายความว่าไงอ่ะ มันจะมีตัวกระเบนนี้แตกต่างกันอีก3ชนิดอ่ะ โอเค ช่างมาแล้วกันเดี๋ยว อ๋อนี่ไง อ๋อมัน อ๋อโอเค <laughs> อยู่ตรงนี้โอเคโอเคโอเควางมาดิ เขาก็บอก โอเคนึกอะไรไม่ออกก็ดูไอ้จุดกล้องถ่ายรูปในแมปแล้วกันนะ นี่เหรอ อ๋อมันไม่ใช่กระเบน มันก็คือไอ้ตัวพวกนี้อีกอันนึงก็น่าจะเป็น ใช่เหรอวะ เออวะงั้นอีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นไอ้อะไรนะปูใช่ใช่ ไอ้ปูเสฉวน ข้างบนข้างบนนี่ข้างบน นี่ไง ปูมาละ อยู่นิ่งๆให้ถ่ายซะดีๆ อ่ะข้างล่างนี่ก็มีนี่หว่า อ้าวไม่ใช่เว้ย มันต้องมีสัญลักษณ์ถ่ายรูป สัญลักษณ์ถ่ายรูป ในแหว อ๋อนั่นไง ไม่ใช่ นี่เหรอ โอเค จบ นะสัตว์น้ำ ต่อไป กลไกเครื่องสารเอ้ยเครื่องราง น่าจะเป็นไอ้พวก ไอ้อะไรนะ ไอ้พวกไอ้นั้นป่ะจักรกลน่ะ ไอ้พวกมันจักรกลแน่เลยวะ ตึ๊บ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 ชุบ อะไรก็ได้แต่ไม่เอาไอ้พวก พูดน้ำวาลีด้วย แม่งดุเกิน อ่ะถึงแล้ว ไหนว่า ดูแถวนี้ยังมีจักรกลเครื่องรางเคลื่อนไหวอ๋อนี่เหรอ อ๋อ โอเค ไอตัวเนี้ย อ้าวก็ใช่ด้วยนี่หว่า โอเคไหน วัตถุที่จมอยู่ใต้น้ำ อ๋อจริงๆมันก็บอกว่าไอ อันนี้มันอยู่ไหนนี่ไงอ๋อโอเคไล่ไปเลยนะฮะจากกลเครื่องรางมาตรงนี้ อ๋อมันก็บอกว่าแต่ละจุดไอ้รูปถ่ายมันอยู่ตรงไหนบ้าง งั้นก็ง่ายละ โอเค ว้าว <laughs> อยู่นิ่งๆนะน้อง ว้าว หมาไม่หัวเป็นปืน ถ่ายรูปเสร็จแล้ว
捕まえた。
เจือนได้
かかれ。
เอ้า อันนี้ก็ได้เหรอ โอ้ใจเย็นพี่ ทำอะไรวะอู้
行くぞ。
เอาเศษชิ้นส่วนมาซะ
捕まえた。
ไม่ได้ฟาร์มเลยขาดแคลนเหลือเกิน
終わりね。
花火見いひん？
เวลโลกในวันไทยก็ยังเวลหนึ่งอยู่เลยเด็ยังไม่ได้ไปไล่ทำ quest ฟ้าเลยยังอยู่เวลหนึ่งอยู่ โอเคเรียบร้อย ต่อไป อันที่สามสุนัขพันธุ์พิเศษที่อยู่เฉพาะวันไทย อ่ะ อ๋อก็ไอพวกน้องหมานะ พวกน้องหมา มาพุดเดิ้ลหมา ได้ไปถ่ายรูปไอ้พวกเมลูซีนไหม ติ๊ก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  หมา เอ๊กี่จุด อ่ะ อันนี้นับอ๋อคนละตัวกันด้วย โอเค มีสองตัวเอง ทำไมตอนเราถ่ายไม่สวยเท่านี้วะ ว้าวจากกลสอดแนมจากกลภาคพื้นดินจากกลเก็บเกี่ยว สุนัขสุภาพสตรีสุนัขสุภาพบุรุษ อีกชนิดหนึ่งสุภาพอะไรสุนัขไอ้กระเทยอ่ะ ไม่รู้ <laughs> มีสตรีและสุภาพบุรุษแล้วไงแล้วอีกอันหนึ่งอะไรวะสุนัขกระเทยอ่ะ นี่ไม่ได้เหยียดเพศหรือบูลลี่นะฮะก็มันก็ครบแล้วไงใช่ไหมสุภาพสตรีสุภาพบุรุษ อีกตัวหนึ่งอะไรอ่ะ
急がなくてもいいのよ。
อ๋อสุนัขตำรวจโอ้โหไอ้ป้า <laughs> โอเค สุนัขตำรวจ แน่แล้วก็คิดไปไกล สุนัขรักษาการโอเค มานกพิเศษเฉพาะในฟอนไท นกพิเศษตรงนี้เฮ้ยตรงนี้ก็มี quest ฟ้ายังไม่ได้ทำเลย ไว้เดี๋ยวหาเวลาว่างไลฟ์สตรีมทำ quest ฟ้าฟอนไทก่อนอัพ patch 4.1 นะฮะ มันจะครบรอบ3ปีแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ใช้คูณ2นะครับเพราะมันจะรีนะก็รีบใช้ซะเด้อ ก่อนนั้นเทพมา นก อันหนึ่ง นกหางสีชาติ ไม่ใช่วะ อันนี้มันชนิดเดียวกัน ไหนแก อ๋อนี่ไง ไอ้นกพิเศษ <laughs> ตามึงอยู่ไหนวะ กลายเป็นน้องไก่ซ่า เอ้า หาย อ๋อมีไว้ถ่ายรูปอย่างเดียว โอเค นกกระจอกร่มแดงอมน้ำตาลพิราบหางสีชาติแม่ แปลไทยนี่เท่เหลือเกิน ดูสิ แวบ เอ้านี่ก็ถือเป็นนกเหรอ แถวบ้านเรียกหงส์ หงส์หรือห่านวะ โอเค เอ้า มีขี้ที่เดียวเองก่อน ยังไม่ครบ ห่านปีกหิมะ ตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังโอเค นี่ก็ quest ฟ้าก็มีตรงนี้ไม่ได้รับเลย รอไปก่อนนะ เดี๋ยวจะหาเวลามาทำ อะ อ๋อไม่ใช่ <laughs> ไม่ได้อยากขึ้นครับโทษทีฮะ อ๋อสายอยู่สายอยู่ สายอยู่ อะไรวะเนี่ย โอ้ยเดี๋ยว โอ้ยบัก อ๋อมันเตี้ยไปมันเตี้ยไปโอเคโอเคผิดเองผิดเอง มีอาการแลกดอนเกิดขึ้น นั่นนกอะไร แวบ ดูสิ นกนางนวลสีม่วงทองอ๋อโอเควัตถุที่จมอยู่ใต้น้ำ โอเคดำน้ำ โอ้ ไม่น่าถึง30นาทีครับ <laughs> ง่ายเกิน420 Primal Gem ดูดพลังหน่อย อะไรเอ่ย เรือเหรอ สิ่งที่จมอยู่ใต้น้ำมันคือเรือ เดี๋ยว เก็บแป๊บงำ ไปดูสิ อีกจุดหนึ่ง อะไรก็ได้ยกเว้นไอ้หัว ไอ้มังกรได้ไหม สยองขวัญเหลือเกิน <laughs> ไม่อยากเข้าไปใกล้ไปเลย ไอ้หัวสัตว์ประหลาดน่ะ แต่เห็นว่ามันมี quest ฟ้ามันด้วยนะ รอไปก่อนแล้วกัน สิ่งมีชีวิตใต้ทะเล อย่าง ซูมอย่างนี้ อ๋อนี่ไงกระดูก อ๋อกระดูก โอเค เศษซากสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลดีนะมันมีแค่ตัวเดียวนั่นเกิดมันมีหลายตัวที่สยองขวัญเลยเรืออับปาง มาหารสุดท้ายสถาปัตยกรรมบนพื้นดิน อันนี้ เดี๋ยวก็ไปคุยกับไอ้บีซันก่อน เสร็จแล้วแป๊บเดียว อีเวนต์ง่ายๆ สถาปัตยกรรม โอ้ยอยู่ซะสูงเลยเว้ย อึบ อึบอ๋อเครื่องบิน ตรงนี้ถึงไหม
急がなくてもいいのよ。
เว้ย ไกลไปอ่ะ เอ้า อ๋อไอ้นี่เหรอ เอ้า อย่างวะ มัน นี่ป่ะ ก็ไม่ใช่ อย่างวะ อ๋อกูไม่ได้เลือกข้าง <laughs> โอเคกูผิดเอง โทษ แม่ใครเอา เครื่องบินไปแล้วไม่กลับมาจอดที่เดิมวะ เรือบินแอนโท นี่โรเจอร์ใช่ไหม ต่อไปอันนึงอยู่นู่น ไปก่อน ไหนๆก็มา เจอเสาแดง ป้าโทรธรรมสองโค โอเค
や
เล่นไม่ยาก
よよし。
เอ๊ะทำไมมีแค่นี้วะ
と。
โอ้โหมันอยู่ตรงนี้นี่เอง ร้อย
散乱せし財に言葉なき手がかり。
แม่อันสุดท้ายมันดีว่ะเราถ่ายรูปครบหมดแล้วแล้วมันก็หายไปเลยนะฮะ อันไหนใกล้กว่าวะตรงนี้แหละ ว่ายน้ำมันช้า วุยุบ แวบ ผมมาปล้นผลไม้ตรงไอ้นกนี่ตลอดเลย ขี้เกียจไปเก็บบนต้น ที่ประจำ มันจะต้องมีแหล่งฟาร์มที่ประจำป่าสิ
急がなくてもいいのよ。
อย่าไปยุ่งกับพีดีชูเดี๋ยวปล่อยเขาเต้นไปเถอะ ไอ้หยังว่า เรือไปแล้วอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อนี่เหรอหอคอยนี่เหรอ เรียบร้อย420ไพมอนเจม อยู่ในมือข้าว่า จบไปแล้ว สถานีรีเลย์พลังสสารวิญญาณขนาดใหญ่ มันต้องมีประเด็น โอเคนะครับ ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ กิจกรรมการวิจัยแสงและเงาเสน่ห์แห่ง Fontaine แต่กลับไปคุยกับมันหน่อยสิ มันอยู่ไหนแล้วนะ อยู่ <laughs> กูลืมแล้วเนี่ย มันอยู่ไหนนะอยู่แถวนี้ใช่ไหมเดี๋ยวจะไม่ผิด
うん。
ああ、や。
เอ้ยบีซันเสร็จแล้ว เป็นธรรมเนียมนะฮะ พอเล่นอีเวนต์เสร็จแล้วก็กลับไปคุยกับ NPC นี่เบ้ จำนี่แหละ
闘争の
จำได้ว่าผ่านในหมาตัวนี้ไปอ่ะ อันไงนั่นไงนั่นไงเจอแล้ว ลุงตบปลา แล้วก็บีซัมไอ้ลุงตบปลานี่เราไม่เคยมาคุยเลยคุยดิ ดาเนียน ก่อนจะตกปลาเป็นฉันไม่เคยนึกเลยว่าจะสามารถตกปลาแปลกประหลาดหายากจากน้ำได้เยอะขนาดนี้เหรอนะ เกี่ยวกับการตกปลานี่มันเป็นงานอดิเรกที่เพื่อนของฉันแนะนำมาตอนแรกฉันก็คิดว่าการตกปลามันเป็นกิจกรรมที่ทดสอบความอดทนและความมันคงน่าเบื่อมากแต่เพื่อนฉันกลับโบกมือโบกไม้อย่างมีเลสไนและบอกว่าไม่ไม่การตกปลาไม่ใช่ทุกอย่างของงานอดิเรกนี่หรอกนะมันก็เหมือนกับการอ่านหนังสือสักเล่มนั่นแหละนอกจากเนื้อหาในหนังสือแล้วยังมีโอกาสได้รับประสบการณ์อย่างอื่นจากมันด้วยยกตัวอย่างเช่นการคิดวิเคราะห์ภูมิหลังและเรื่องราวและการฟังความคิดเห็นของนักอ่านคนอื่นๆและการชมผลงานประเภทต่างๆที่ดัดแปลงมาจากมันเป็นต้นไงซึ่งความจริงแล้วได้พิสูจน์แล้วว่าสิ่งที่เขาพูดมามีเหตุผลสำหรับฉันแล้วนะก็แค่ตั้งหน้าตั้งตาว่าเขาน่าจะตกอะไรดีมันก็รู้สึกสนุกมากแล้วล่ะ ไม่มีของอะไรให้หน่อยนะฮะ เกี่ยวกับของแปลกประหลาดที่เจอ มันมีคำพูดคำหนึ่งที่แพร่หลายในหมู่ผู้ชื่นชอบการตกปลาไม่ใช่เหรอนักตกปลาสามารถตกได้ทุกอย่างยกเว้นปลา ทำไมกูนึกถึงไอ้เมืองไม้เลยว่าไอ้ quest ม่วงที่มันตกปลาแล้วก็ได้อะไรก็ไม่รู้อ่ะได้แต่ของโบราณอ่ะแล้วก็มีอีเจ๊หนึ่งตามติดพี่เขาอ่ะ ตอนแรกฉันนึกว่ามันเป็นแค่เรื่องตลกใครจะไปรู้ว่าที่ซูเมรุมันจะมีนักตกปลาในตำนานแบบนั้นอยู่จริงๆนะไม่ว่าเขาจะเปลี่ยนแหล่งน้ำเหยื่อตกปลาอุปกรณ์อะไรก็ตามแต่เขาก็ตกได้อย่างอื่นเสมอที่ไม่ใช่ปลาอ๋อกูรู้นะใครแต่กูลืมชื่อมัน ทุกคนต้องเคยเจอนะครับไอ้พ่อหนุ่มนั่นน่ะ น่าอิจฉาชะมัดฉันก็นึกว่าการตกปลาได้ปลาไข่ลานจากแหล่งน้ำในฟอนไทน์มันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากแล้วแท้ๆนะ ถ้าเกิดตกขึ้นมามันสามารถประกอบกันเป็นโลกของผู้ที่ชื่นชอบการตกปลาได้งั้นโลกของเขาเนี่ยคงมีสีสันน่าดูน่าจะเป็นสีดำอะครับ เฮ้ยฉันไม่พูดดีกว่าฉันเองต้องพยายามด้วยเหมือนกัน แย่ว่ะ อ่ะนี่ไงงั้นก็ขอให้โชคดีนะครับ ขอให้สมพรปากเลยนะตอนนี้ฉันเป็นแค่มือใหม่ตกได้แค่ต้นไม้ดอกหญ้านิดๆหน่อยๆเองแหละ เอ้ยถ้าเกิดมีคนบอกฉันภาษาหลายมันไม่ใช่พืชก็ดีสิเรื่องนี้ฉันไม่เข้าใจหรอกนะเอาเป็นว่าเรื่องพวกนี้ไม่มีประโยชน์อะไรกับฉันแล้วถ้าเกิดเธอไม่รังเกียจก็เอาไปเถอะ อ๋อขอบคุณมาก เอาสาหร่ายให้เรา เอ๊ะ บอซ้ำเสร็จแล้ว อ้าวไหนกลับมาแล้วอ่ะมีอะไรอยากถามฉันไหมเกี่ยวกับตัวตนของคุณนะครับ ฮะฉันเหรอฉันก็เป็นนักผจญภัยคนหนึ่งของกิลด์นักผจญภัยเมืองฟอนไทน์นั่นแหละนะเอ้าแล้วทำไมอ๋ออันนี้คือชุดดำน้ำมึงเหรอ อ๋อปกติมันใส่ชุดไอ้นักผจญภัยสีเขียวนะ ในขณะเดียวกันฉันเป็นสมาชิกของสมาคมรักกล้องถ่ายรูปอีกด้วยนะ แต่คนในสมาคมรักกล้องถ่ายรูปชอบพูดว่าคุณภาพของรูปภาพมันอยู่กับฝีมือของช่างภาพ ฉันได้ยินมาว่ามันมีคนกลุ่มหนึ่งจงใจใช้กล้องถ่ายรูปที่ล้าสมัยเพื่อพัฒนาฝีมือของพวกเขาเฮ้ยหาเรื่องใส่ตัวชะมัด แต่ฉันไม่เหมือนกับพวกเขาหรอกนะ ฉันเชื่อว่าอุปกรณ์ที่มันดีกว่า มันก็จะทำให้การถ่ายรูปนั้นออกมาดี พวกเขาคิดว่าฉันไม่เข้าใจศิลปะ ฉันคิดว่าพวกเขาต่างหากที่ไม่เข้าใจเรื่องการถ่ายรูปอะไรเลย โอเค ก็จริง ๆ มันก็ แล้วแต่ครับ ใช่ สักวันนะคนพวกนี้จะเข้าใจ ใช่ จะเข้าใจเรื่องของเทคโนโลยี ใช่ สิ่งสำคัญก็คือเทคโนโลยีต่างหาก มันก็ไม่ใช่นะ เทคโนโลยีถ้าเกิดมันดีไปแต่คนใช้มันห่วยแตกมันก็ห่วยนั่นแหละ ทำไมคุณถึงไม่กล้าดำน้ำล่ะครับ มันก็เหมือนกับที่บางคนไม่กินเห็ด บางคนกินปลาแล้วอ้วกออกมาสภาพร่างกายของแต่ละคนไม่เหมือนกันใช่ไหมล่ะ ฉันทนกับสภาพแวดล้อมที่มืดมิดใต้น้ำไม่ไหว โอเค มึงเป็นโรคกลัวทะเลเหมือนกู แต่ว่าอยู่ในน้ำมากนานๆอ่ะ ฉันก็หายใจไม่ออกแล้วนะ บางครั้งแขนขามันชาแล้วก็เวียนหัว จากนั้นฉันก็เลยทำกล้องถ่ายรูปในมือหล่นไม่รู้ตัวน่ะสิเนื่องจากทำกล้องถ่ายรูปอันที่5หล่นไปฉันก็ไม่อยากดำน้ำลงไปถ่ายรูปอีกเลยล่ะ อ๋อ นี่อันที่5แล้วเหรอ เอ้ย อันนี้อันที่6สิเนี่ย <laughs> เย้จบไม่มีอะไรแล้วลาก่อนนะครับ ถ้างั้นเรื่องถ่ายรูปรบกวนเธอเลยนะ ฉันจะรออยู่ที่ฝั่งนี่แหละ เรียบร้อยไปตั้งนานแล้วครับปะโทแม่ โอเค ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอีเวนต์การวิจัยแสงและ อ่ะ นะอ๋อไม่ใช่ไรเงาะแสงและเงาเสน่ห์แห่ง Fontaine ก็ น่าจะอีก 3-4 วันนะครับ ก่อนที่ patch ใหม่จะมาใช่ไหม ก็อย่าลืมมาลง Lyney ลง นู่นนี่นั่นด้วยนะครับ ใครยังไม่ได้เฮียจงก็ขอให้ได้อะนะ ใครจะเปิดหาไอ้ชายก็ตามสบายนะ แต่บางคนไปอยู่กับพี่นิวกับพี่โจทาโร่ไม่รู้อะแต่คนพากย์โจทาโร่มันมาพากย์เสียงญี่ปุ่นไง ชื่อแม่งอ่านยากพี่อะไรพี่วูฟมั้งใช่ไหมไอ้พ่อหนุ่มหัวทรงผมหมาไอ้หมาป่านั่นแหละ ก็ขอให้โชคดีนะครับงั้นก่อนสุดท้ายนี้นอนหลับฝันดีเป็นสายรุ้งไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ บาย